เรามาถึงแล้วนะครับ ร้านน้ำหนึ่งหกศูนย์แปด
นี่คือที่ที่พี่มาถ่าย เอ็ม วี กับมินากิ
จริงปะ ร้านนี้ปะ ดูว่าจะเห็นอะไร
อะไรอ่ะกิฟต์เหรอ
แกดีแกดี ของพี่อ่ะแกดี
กินตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เค้กดีกว่า
เดี๋ยวนอนไม่หลับ
เดี๋ยวพี่ก๊อฟจะนำทางเราไปนะครับเพราะว่าพี่ก๊อฟบอกว่าร้านนี้อร่อยชอบร้านนี้มากมากินตลอด
ใช่ใช่นี่มากินตลอดมากินครั้งเดียว
ไม่ได้กินตลอด ครั้ง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเอาเลย
สรุปว่านอนไม่หลับแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะ ถ่าย vlog ตั้งแต่ตื่น ก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกับที่บ้านก่อนนะครับ ตอน สิบเอ็ดโมง แล้วก็บ่ายสามนัดเจอปีเตอร์นะครับ จะไปกินไปมูนะครับ ไปเที่ยว แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เจอกันครับ
เสร็จแล้วครับ นี่ ชุดวันนี้นะครับ <laughs> ชิวๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปกินสุกี้ก็ต้องกลับมาเปลี่ยนอยู่ดี เพราะว่าตัวเหม็น นัดแม่ไว้ สิบเอ็ดโมง ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงพอดี สั่งกาแฟเอาไว้ให้ป๊าป๊ากับมาม่าแล้วก็ตัวเอง ป๊ากินยัง
กินแล้ว
กินของอะไร
รูทส้ม
อืมอเมริเอ้ย
อร่อย
อเมริกาโน่ส้มสั่งให้ม้าไม่เหรอ
เออ ก็แบ่งกับมาม้าหนึ่ง
อ้าว แล้วป๊าอเมริกาโน่แบบเฉยๆ
ผสมกันกินไปหมดแล้วมันผสมอีกครึ่ง
ต้องกินกาแฟก่อนนะฮะ เอส เย็น please enjoy ปกติกินอเมริกาโน่นะครับ เพราะว่าต้องคุมหุ่นเพื่อถ่ายซีรีส์ แต่ว่าถ่ายเสร็จแล้ว กินกาแฟนมดีกว่า แม่สตาร์ทรถแล้ว เดี๋ยวต้องไปแล้วครับ ไปกินสุกี้กัน เดี๋ยวจะพาไปกินร้านนี้ก็กินตั้งแต่เด็ก แต่ก่อนอยู่ที่สยามครับ แต่ว่าตอนหลังเขาย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่ง อร่อยมาก ชื่อว่าสุกี้แคนตัน ไปดูกันครับ แต่ว่ากินกาแฟก่อน อืม อร่อย ไปครับ
เรียบร้อยนะครับ เตรียมตัวแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปที่จตุจักร แต่ว่าปัญหาก็คือเราจะหาร้านเจอหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ สิบโมงห้าสิบสาม เรานัดร้านไว้ สิบเอ็ดโมง ไปกัน
เมื่อกี้โทรไปหาปีเตอร์นะครับ แต่ว่าไม่รับสาย สงสัยจะยังไม่ตื่น นัดบ่ายสามอะเนาะ สงสัยจะตื่นสักแบบบ่ายสอง
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับ GPS GolfPe Situationship EP สิบสอง แล้วนะครับ วันนี้จะพาไปทำไปดูไปกินนะครับ แต่ว่าไปทำอ่ะพี่ก๊อฟอ่ะจะไม่รู้ว่าเราจะมาทำนะครับ ตอนนี้พี่ก๊อฟกำลังถ่าย vlog ของตัวเองอยู่เป็นเขาเรียกว่า one day vlog แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกับพี่ก๊อฟอีกทีตรงที่ตลาดน้อย แต่ตอนนี้เรามาทำของขวัญให้พี่ก๊อฟก่อน เนื่องจากวันที่หนึ่งกันยามันจะเป็นวันเกิดพี่ก๊อฟนะครับ เราก็เลยมากันที่ร้านนี้ เราไม่รู้นะครับว่าตอนนี้นิ้วพี่กอล์ฟอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะใช้ขนาดนิ้วเราเนี่ยแหละเป็นตัววัดไปเลยว่า มันน่าจะเท่ากัน แต่ว่าเราจะเอานิ้วอะไรให้พี่กอล์ฟดี นางกลางชี้ ก็ต้องนิ้วนางสิ ช่วงนี้พี่กอล์ฟผอมลงด้วยนะครับ เพราะว่าลดน้ำหนักนิ้วก็น่าจะเล็กลง อันนี้พอดีผมอะ ประมาณนี้ครับ สิบสาม
พร้อมแล้วบอก
พร้อมสอนหรือยังครับ ผมก็พร้อมแล้ว
ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะตัดตัวลวดตรงรอยปากกานี้ให้ลูกค้าแตะลงไปสองนิ้วแบบนี้ค่ะแล้วก็ยกขึ้นหนึ่งนิ้วเพื่อสอดเข้าเรื่อย
ตรงนี้ตรงนี้อันนี้คือที่พี่เตยทำไปแล้วนะครับ เมื่อกี้มันจะมีรอยเชื่อมตรงนี้ที่มันแบบ ยังเขาเรียกว่ายังไม่ประณีตพอ นี่เลยกำลัง กำลังประณีตในการทำให้มันเรียบ แล้วก็ตอนที่ไปขัดเงาไม่ได้ขัดง่ายๆนะครับ วันนี้เรากำลังเก็บรายละเอียดของแหวนอยู่นะครับ ก็คือทำให้ตัวสีดำๆหายไปให้หมด จริงมันมีขั้นตอนทำการเวิร์กช็อปอยู่ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งพอดี นี่ผมทำสองวงอะแต่จริงๆที่นี่เหมาะกับการมาเดทมากเลย เหมาะกับการมาทำสิ่งของให้กับคนรักทุกคนที่มาแล้วก็ มีแต่คนมาเป็นคู่ ไม่เป็นไรนะครับ เรามาทำของขวัญให้ คู่เรา
ถึงแล้วครับสุกี้แคนตัน
นี่
นี่อร่อยร้านนี้
ร้านประจำนะครับ
ร้านประจำ
ลิ้นก่อนเลยครับอันนี้ลิ้นหมู เนี่ยอันนี้ชอบมาก ปลาทรงเครื่อง นี่ปลาสวรรค์นะครับ อิ่มมาก
โอ้โห
ไหนดูพุง
อิ่มมากเลย
ปุ๊บ
โอ้โห
ก็ได้มาแล้วนะ รอแป๊บเดียวชั่วโมงหนึ่งได้เลย ขอบคุณร้าน Origin เอ จี ด้วยนะครับ แหวนสวยๆนี้เดี๋ยวผมจะไปมอบเป็นของขวัญวันเกิดให้พี่ก๊อฟเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่ก๊อฟจะ reaction ยังไง แต่ต้องไปลุ้นกันนะครับว่าพี่ก๊อฟจะใส่ได้หรือเปล่า ต้องเดา reaction พี่ก๊อฟว่าจะเป็นยังไง จริงผมกับพี่ก๊อฟอ่ะอดกินของอร่อยแบบกินอะไรก็ได้มาหลายเดือนแล้วนะครับ ประมาณเดือนสองสองเดือนสามเดือนแล้ว เพราะว่าต้องถ่ายซีรีส์ สิบเจ็ด สิงหาซีรีส์ Reloved เริ่มใหม่หัวใจเดิมได้ ถ่ายทำเสร็จสิ้นไปแล้วปิดกล้องไปแล้วนะครับผมกับพี่กอล์ฟก็สามารถกินอะไรก็ได้ที่เราต้องการแล้วนะครับอันนี้จะซัดให้แบบเต็มหน่วยเลย
กว่าจะได้คิวถ่าย vlog ก็คือ
นานมากเราไม่ได้ถ่าย vlog กันมาเป็นเดือนน่ะนานมากแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมี vlog สำหรับ Reloved เป็นคอนเทนต์เฉพาะซีรีส์
ดีแล้ว
Reloved เลยเดี๋ยวเราจะไปดูว่าในนู้นอ่ะเราจะได้ไปทำอะไรกันบ้างแล้วมันก็จะมีตัวละครอื่นๆในเรื่องใช่ไหมครับเช่นพี่บีพี่เยียปอนดน
อ่า อ่า
มาอยู่ในซีรีส์ Reloved นี้เดี๋ยวจะมีคุณดนคุณปอน
อ่า อ่า
คุณฝ้ายคุณไม้ตัวละครลับเพิ่มเติมขึ้นมาอีกแล้วก็จะมีคู่หญิงหญิงอีกคู่หนึ่งที่เป็นแบบเล็กๆเลยแต่ว่าในเรื่องเขายังไม่ได้เจอกันแต่เราจะได้เห็นหน้าเขาไปแล้วคือพี่แบมในเรื่องก็เล่นด้วยนะ Reloved เล่นเป็นเพื่อนของทันสมัยแบบที่อยู่มัธยมสมัยที่อยู่มหาลัยอะไรอย่างนี้แล้วก็มินากิเป็นเพื่อนของอาคินก็ยังไม่ได้มีบทบาทอะไรมากแต่เขาจะไปมีบทบาทกันอีกทีในเรื่อง
อืม
Farewell of Love
แล้วเราไม่มีเพื่อนเลยเหรอในเรื่องอ่ะที่พูดมาเหมือนแบบทุกคนเป็นเพื่อนอาคินหมดเลยอ่ะ
นี่พี่แบมไงพี่แบมเป็นเพื่อนผมแต่ว่าในเรื่องทั้งหมดอ่ะก็เหมือนจะมีคนเดียว
อ๋อแบบอ่า
<laughs> ไอ้ช้างไงเอเจ
อ่า
เดี๋ยวช้างก็จะโผล่เข้ามาเยอะขึ้นครับพี่ขมิ้นจริงๆเราน่าจะแบบมีโอกาสได้ไปถ่ายกับพี่อ้วนเขาหรอพี่อ้วนพี่อ่ำพี่ตุ๊กอะไรอย่างเงี้ยแต่เราตอนนั้นมันยุ่งมากอ่ะทุกอย่างมันแบบกระชั้นชิดไปหมดซึ่งเราอยู่ในกองมันแบบไปเลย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 เราก็เลยไม่ได้มีเวลาไปถ่ายกับพี่ๆเขาแต่พี่ๆเขาดีมากเลยนะครับ
อืม อ่า
เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือเปลี่ยนแค่เสื้อตัวไม่เหม็นแล้ว เดี๋ยววันนี้นะครับเรานัดปีเตอร์ไว้ตอนบ่ายสามเดี๋ยวจะพาไปดูไปมู แล้วก็ไปกินกันนะครับ เอ้ยสายหนึ่งมาพอดีไปก่อนนะครับ จริงๆเมื่อกี้รถเมล์แอร์มาก่อนนะครับ แต่ว่าเขาไม่จอดไม่รู้ทำไม ก็เลยมาเป็นคันนี้แทน แต่จริงๆแอร์หรือลมก็ได้นะครับ ลมก็ชิลดี
ตอนนี้เรากำลังออกจากจตุจักรนะครับกำลังจะไปที่ตลาดน้อยแล้วบ่ายสามครับน่าจะถึงแล้วมั้งนี่ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับที่พิพิธตลาดน้อยดูบรรยากาศดูบรรยากาศก็เดี๋ยวเรารอพี่ก๊อฟก่อนไม่รู้ว่าตอนนี้พี่ก๊อฟอยู่ไหนละ
หลังจากลงรถเมล์นะครับ ถึงแล้วตลาดน้อยแล้วก็เมื่อกี้ search Google Map นะครับเขาบอกว่าให้เดินไปอีก เจ็ด นาที เดินชิวๆอันนี้ไม่ร้อนนะครับ แต่ว่ามันฝนจะตก
โทรตามเลยโทรหาโทรหาอยู่ไหนอะ
จะถึงแล้ว
ตรงไหนอะข้างหน้าเหรอหน้าซอยเหรอ
ไม่เข้ามาในซอยแล้ว
ใช่ปะ อ๋อผมอยู่ข้างในละอยู่ข้างในสุด
ถ่ายคอนเทนต์เหรอ
คอนเทนต์อะไรก่อนไม่ได้ถ่าย <laughs> ผมอยู่กับทีมงานแล้วครับโอ้โห
อ๋อ
อยู่กับทีมงานแล้วได้ได้เดี๋ยวเจอกันครับใกล้ละใกล้ละก็อยู่ข้างหน้านี้แล้วเดี๋ยวรอเจอเลย
ถึงแล้วนะครับ นี่
เดี๋ยวเราจะเดินไปศาลเจ้าตรงนี้กัน
ศาลเจ้าอะไรครับ
โจซือกง
โจซือโก
ถ้าทันเราก็จะมาตรงนี้ถ้าไม่ทันเราไปจบที่ร้านอาหารชื่อว่าร้าน
น้ำหนึ่งแปดศูนย์หกหนึ่งหกศูนย์แปด
น้ำหนึ่งเก้าหกศูนย์เนี่ย
อะไรครับเนี่ย หลังจากที่เราชมพิพิธภัณฑ์เสร็จนะครับ
แฟ ม
เอ้ย หลังจากที่ชมพิพิธภัณฑ์เสร็จนะครับ ก็กำลังจะไปศาลเจ้า
แต่ซูมอยู่ดีก็ตกลงมา เมื่อกี้เรากำลังจะเดินไปตรงศาลเจ้า
ก็เลยวิ่งกลับมานะครับ
นี้เรากลับมาพูดเรื่องพิพิธภัณฑ์นิดนึงดีกว่า ใครที่มาตลาดน้อยนะครับ สามารถแวะมาได้ที่พิพิธภัณฑ์ตลาดน้อยเลยนะครับ เพราะว่าที่เนี่ยถ้าใครอยากรู้ประวัติของชุมชนที่เนี่ยก็จะอยู่ที่นี่ครบหมดเลยครับ มีทั้งไทยทั้งจีนรวมกันนะครับ แล้วก็มีชนชาติอื่นๆที่แบบเขาตั้งรกรากอยู่ในตลาดน้อยมาก่อนด้วยนะครับ
ปกติมาแบบตลาดน้อยกันบ้างไหม
ต้องพี่ก๊อฟเลย
ปกติได้มาอยู่บ้างครับผม
มาทำอะไรกันบ้าง ถ้ามาตลาด
ก็มาเดินเล่นคาเฟ่ แล้วก็ตอนที่มีงานพวก Bangkok Design Week Bangkok Awakening อะไรอย่างงี้ครับ
อืม
ก็จะมาเดินอยู่
แต่ อี พี Bangkok Design Week เราก็มานี่
ใช
ใช่ใช่ไหมเอาล่ะ
่
GPS หลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายมากี่เดือนนะเดือนหนึ่งสองเดือนกลับมา อี พี แรก
ฝนตก
ฝนตก ตั้งแต่ถ่ายซีรีส์อ่ะเราไม่ได้กินข้าวเลย แบบดีๆแบบที่เราอยากแบบที่ใจเราอยากอ่ะไม่ได้เลยเพราะว่าต้องดูแลหุ่นนิดนึงเดี๋ยวมันเพล
ที่อยากกิน ต้องคุมอาหารนะครับ
เดี๋ยวมันออกกล้องแล้วมันไม่สวยนะครับวันนี้แหละ
กินฉ่ำเลย
หลังจากที่มันหมดไปแล้วช่วงคุมอาหารของเราเราจะไปดูกันว่าเขาจะพาเราไปกินอะไรกัน วันนี้เราก็ต้องให้พี่ก๊อฟเป็นคนนำนะครับเพราะว่า
เอ้ยจำไม่ได้เหมือนกัน
พี่ก๊อฟช่ำชองพื้นที่แถวนี้
ไม่ได้บ่อยไม่ได้บ่อยขนาดนั้น แค่เคยมา
เกิดในชุมชนตลาดน้อยก็ต้อง
บอ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
บ่ได้เกิด
วันนี้พี่ก๊อฟบอกว่าตอนออกบ้านน่ะแม่ยังถามไปเลยว่ามาที่ไหนนะ
ตลาดน้อย ลืมละ
อะไรหกเกียง
ตักลักเกีย
เออ
ตักลักเกียเหรอ ของแบบนี้เขาเรียกอะไร
ดี ไอ วาย ใช่ของพื้นเมือง
handmade งานคราฟต์
งาน
ไม่รู้
งานคราฟต์
งานคราฟต์
ผู้ชายนะไม่เป็นผู้หญิงนะ
งานค่ะ
สวยโคตรเก๋ไม้บรรทัดของแท้มีเวิร์กช็อปด้วย
อืม นี่อะไรอ่ะพวงกุญแจเหรอ
ใช่เหรอเฮ้ยต้นคิดมาก
ต้นคิดมาก อ๋อ คิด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 
เฮียโคตรเก๋
โอกาส โอกาส วิกฤต โอ้ยพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
เฮโด
เฮ้ย นี่
เก๋
พลิกวิกฤตเป็นโอกาส
โอกาส
ไป ไปศาลเจ้า โจวซือกงกัน
อ๋ออยู่หน้านี่เองเหรอผมก็นึกว่าต้องเดินไปอีกไกลแค่นี้เองเหรอ
แค่นี้
ก็ใกล้ดิเขาบอกว่า
ว่า
มันเด่นเรื่องสุขภาพนะครับ
อ่า
ที่เราจะมาขอกันก็จะมาขอสุขภาพเพราะว่าพี่ก๊อฟเพิ่งไปผ่าจมูกมาเอาก้อนเนื้อออกไปกี่ก้อนอะ
เยอะเลยอ่ะ
แบบจนจมูกตันอะ
<laughs>
แล้วก็ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ร้านน้ำหนึ่งหกศูนย์แปดไม่ใช่หนึ่งเก้าหกศูนย์นะทุกคน ตอนแรกผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
ปีเตอร์จองไว้เหรอ
ใช่
เฮ้ยเขา
เพื่อพี่
มีเมนูอะไรอร่อย
เพื่อพี่ เดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่า
บ้าง
ให้เขาแนะนำ
เอ้า ทำไมไม่บอกอ่ะ
ถึงไม่เซอร์ไพรส์
เขามีของหวานปะ
มีมี
อะไรเหรออะไรเหรอ
มี
เอ้าเราจะเป็นคนจองทำไมไม่รู้อ่ะ
นี่มันเป็นคาเฟ่ก็มี
อ๋อเหรออ๋ออ๋อ
อยากเซอร์ไพรส์บอกตรงนี้ก็ไม่ตื่นเต้นดิ
อ่า
อย่างนี้ไม่ตื่นเต้น น้ำหนึ่งหกศูนย์แปดครับ
นี่คือที่ที่พี่มาถ่าย เอ็ม วี กับมินากิ
เฮ้ยจริงปะร้านนี้ปะชั้นบนอะนะ
มันเป็นโฮสเทลป่ะชั้นบนอ่ะ
เฮ้ยจริงปะ
ใช่ก็มาถ่าย เอ็ม วี ที่นี่
พี่ก็ขึ้นมาถ่าย
ก็มาถ่าย เอ็ม วี ที่นี่
เซอร์ไพรส์กว่า เดี๋ยว
แต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะเออหรือว่ามันไม่มีแล้วก็ไม่รู้นะ
ปรับปรุงแล้วป่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดเลย
หรือมันคืออัน ข้างๆหรือเปล่า
เราลองเปิดเทียบดิร้านนู้นป่ะ
หรือมันคืออันนู้นหรือเปล่า
เดี๋ยวเดินออกให้หรอเปิดดูของหวานก่อนเลยนี่หว่าโอ้โห
อยากกินน้ำหวาน ไม่เห็นมีเลยของหวานมีแต่น้ำหวาน
นี่
เค็มมันนี่เค็มปลาแรมด้วย
อันนี้เค็ม อันนี้เปรี้ยว
ไป
กลมกล่อม
มะพร้าวปั่นปะไม่
โพแทสเซียม overload อยากกินเปรี้ยวๆตอนนี้สดชื่นสดชื่น
น้ำมะนาวสาระแหน่ปั่นปะ
เปรี้ยวจัดอันนี้ไม่ใช่มะนาวนะที่สารแหน่นี่นี่ดีกว่า
ไม่ตื่นทำงาน
ผมเอาน้ำแตงโมปั่นครับ
นี่รักสุขภาพซะด้วย เอาน้ำยูสุแอปริคอตโซดาครับ
เอ้าเดี๋ยวมาส้มปั่นมะนาวปั่นไปไหนแล้ว
ไม่เป็นน่าสนใจว่ะ ชื่อมันยาวดี
เอออย่างนั้นไปซื้อตามตลาดเป็นขวดก็ได้เนาะ
ต้องลองเออ ต้องลองเมนูชื่อยาว
แล้วก็ข้าวเปล่า
ไม่
กล่องนี้ป่ะ ดูว่าจะเห็นอะไร
อะไรอ่ะ
แกดีแกดี
กิฟต์เหรอ
ของพี่อ่ะ แกดี
ของพี่อะไรล่ะ
เออของพี่อ่ะ แกดีแกดีเฮ้ยแกดีแกดี นี่ มันไม่มีแมงสาบพุ่งออกมาหรอก
เฮ้ย
นี่เป็นไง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 
แล้วเอาอะไรมาใส่อ่ะ
เป็นไง เฮ้ยเอาออกมาด้วยดิ
อะไร
เอาออกมาด้วย
คืออะไร
นี่
นี
ดูมีสลักด้วยนะมีสลักด้วย
่ โอ้ GPS คู่เหรอ
เอ อเป็นลายเซ็นที่พี่ชอบเซ็นให้แฟนคลับ
อ๋อ อ๋ออันนี้คือให้จริง
ขีดขีด จริง
อ้าวงง
ก็นี่ไงเหมือนกัน
อ๋อใส่ไม่ได้นะมันเล็กอ่ะ
เออใส่นิ้วนางใส่นิ้วนางได้พี่ต้องยัดเข้าไป ไม่พี่ต้องหมุนพี่อย่างนี้ไม่ได้พี่ต้องหมุนเข้าไป พี่ต้องหมุน
อ่านี่ไงนี่ไงได้ละนี่ไงอ่าครับ
ไม่ใช่พี่ต้องหมุนเข้าไปอย่างนี้เห็นป่ะ เพราะว่าตอนที่ไปนั่นน่ะ ไปถ่ายกันน่ะไอแหวนที่พี่บอกว่าใส่แล้วมันหลวมใช่ป่ะ
เออ
ผมใส่แล้วมันพอดีเว้ย
อ๋อก็เลย
ผมก็เลยงงว่าใส่ไม่เข้าพี่ได้ไงเพราะว่าผมวัดจากนิ้วผม
อ่า <laughs> ออกไม่ได้ด้วยทีเนี้ย
ก็ออกไม่ได้ ไม่ผมรู้วิธีใส่มันต้องหมุนเว้ยตอนแรกผมก็ทำแบบพี่ แต่พอหมุนหมุนมันจะออกง่าย
อ่า ไม่ออก
ไม่ออกอย่างนี้ก็ไม่ออก
<laughs> ไม่ออกเลย
นิรันดร์กาล
นี่โชว์
เรามีข้อ นิรันดร์การนะครับใส่ซ้ายได้ใส่ขวาไม่ได้นะครับใส่ซ้ายได้อยู่
เพราะว่าถอนไม่ได้แล้วนะครับ
เออตลอดไป่นะครับ
นี นี่เป็นถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดจาก GPS ทุกคนแล้วก็ผม
อ่า ขอบคุณครับ
เพราะว่าเทปนี้จะลงวันที่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า ตุลาเอ้ย
ยี่สิบเก้าสิงหา
สิงหา วันที่หนึ่งกันยาก็ ล่วงหน้าไปเลย
อ๋อไปเรื่อยเลยอ่ะ
Happy birthday
ไปเรื่อย
เอาจริง
จริงเหรอ
จริง
อ๋อครับ
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
โชว์โชว์ เลือดออกหมวกโดนจมูก
ถ้าอยากจะจูบเลยนะครับไปดูในซีรีส์นะครับ
บีเลิฟเริ่มใหม่หัวใจเดิมนะครับ
ตรงนี้มันจะเออกระเลิกไปหน่อยนะ
เดี๋ยวมันเฟี้ยวเดี๋ยวเฟี้ยวไป
เขาดันบอกจูบเลยไงถ้าเขาบอกหอมแก้มมาได้อยู่
อันนี้ เอาสิ
กินน้ำดีกว่านะ
อันนี้ทำเองด้วยนะ
ฮะ
อันนี้ handmade นะ
หรอ
เออ
ขอบคุณนะครับ
อันนี้ไม่ใช่ของผมนี่หว่า
ขอบคุณออริจิน
Origin เอ จี ด้วยนะครับ
<laughs> อ่า
เรากำลังจะ
ไปร้านเค้กแทนนะครับ
ไปร้าน ชื่อว่า
ชื่อว่าอะพิงแรบบิท
พิงรับบิด
แต่จริงๆแถวนี้ก็มีร้านเค้กร้านของหวานเยอะ
เยอะปะ
เยอะครับ
นี่นี่นี่ก็ใช่นะมัทฉะ
มัทฉะแต่ว่ากินตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ข้างๆเค้กดีกว่า
เดี๋ยวนอนไม่หลับ
เดี๋ยวพี่ก๊อฟจะนำทางเราไปนะครับเพราะว่าพี่ก๊อฟบอกว่าร้านนี้อร่อยชอบร้านนี้มากมากินตลอด
ใช่ใช่ที่มากินตลอด
อ๋อ
<laughs> มากินครั้งเดียว
ไม่ได้กินตลอด ครั้งเดียวแต่ว่าอร่อย
แต่เขามีหลายสาขาครับ
ติดใจติดใจ
มากันสองคนสั่งเยอะจัง
เราโหยเราโหย
แต่ว่าปีเตอร์เลี้ยงไงเราก็เลยสั่งเยอะ
เราไม่ได้กินกันมานาน เรา
ไม่ได้กินกันมานาน
เค้ก
อ๋อเค้กนึกว่าถ้าอย่างอื่นไม่นาน
สองสามเดือนแป๊บเดียว อันนั้นแป๊บเดียว ลองดีกว่า
นี่ที่ก๊อฟถามว่าก๊อฟชอบของเค้กอะไรมากที่สุดนะครับ มี choice อยู่ในนี้แล้ว
ในนี้ในนี้
สามารถตอบได้
อันไหนที่พี่ก๊อฟจิ้มเป็นอันแรกก็คือว่าอันนั้นแหละเฉลย อ้า โอ้ย
<laughs> เจ็บ
มาครับลอง
นะครับ ชิมชิมอันนี้ก่อนอันนี้คือมัทฉะโอริโอพายนะครับ
เค้ก ชาโอริโอ อ้ำเขาให้ เป็นไง
อร่อย
อันนี้อันนี้เป็นบลูเบอรี่ชีสพาย
อืมเป็นไงครับ แต่ปกติปีเตอร์ก็ไม่ค่อยกินของหวานป่ะ
น้อยครับ เฮ้ยนี่อร่อย
อร่อย
เค้กแครอทป่ะพูดมาตั้งแต่เช้าเลยอยากกินเค้กแครอทอยากกินเค้กแครอท
อันนี้คือ ทีรามิสุทีรามิสุคืออะไรอ่ะ
ยำ ไม่รู้อ่ะ กาแฟ
คุณเป็นบาริสต้าไหมเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ของหวานเลยท้าย
อันนี้กินคำเดียวหมดคำเดียวหมดเลยป่ะ
มันคืออะไรอ่ะ โอ้
อืมมันเหลือชิ้นเดียวในตู้อันเนี้ย
แล้วอย่างนี้ดิ
มันเหลือแค่ชิ้นเดียวในตู้เรากินทีเดียวหมดเลย ดีไหม
ไม่ต้องแบ่งแล้ว ไม่ต้องแบ่งใครแล้ว
นี่นี่ อืม อืมอร่อยจริงๆกินชาเขียวกับอันนี้ก็
ดูด้วยกัน
อืมกินด้วยกันก็อร่อยหมด
ไปครับกินต่อดีกว่า กินเสร็จแล้วนะครับเค้กร้าน
อ่ะพิงค์แรบบิท
เจอ อะพิงแรบบิทอร่อยมาก
อร่อยมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนสองวา
ทรงว่าเดี๋ยวเราจะไปเดิน Bangkok Awakening กันต่อนะครับ
yeah คนเยอะมากเลยเนาะ
จริง
ตอนแรกเรานึกว่ามันจะแบบเหงาเหมือนคราวที่แล้วที่เรามา
เหงาเหรอคราวที่แล้วคราวที่แล้วก็ไม่เหงานะมากันสองคน
ไม่คราวที่แล้วเรามาถ่ายรูปไง
<laughs> เหงาเหรอ
ไม่เหงาไม่เหงา แต่ว่ารอบนี้คนแบบต่างชาติเลยเนี่ย ก็วัยรุ่น
เพิ่งเจอเพิ่งเจอต่างชาติเดินสวนปุ๊บเออคนต่างชาติก็เยอะเหมือนกัน
เออ ไม่แต่ว่าตั้งแต่ร้านเค้กแล้วไง
อ๋อ
ข้างในร้านก็ชาวต่างชาติเยอะ
อย่างนี้นี่เอง
ใช่เฮ้ยแต่คนที่นี่แต่งตัวเก๋นะ
จริง อ่าก็จริง
แต่งตัวเมื่อกี้เดินผ่านแต่งตัวเก๋เขาเลย อะไรวะเนี่ย
วู้ อันนั้นแหละสโมก
จุดที่เราเดินมาถ่ายรูปกันอ่ะ
อ๋อนี่ไงเราเดินเข้าไปใน
เป็น spot หมดเลย
เออเราเดินเข้าไปในทรงวาดก็ได้
นี่เราก็ถ่าย นี่เราก็ถ่ายเฮ้ยจุดที่เราถ่ายเป็น spot แบบ เขาจัดงานหมดเลยว่ะ พี่ทีมเก่งว่ะ ทีม location เราเก่งมากเลย
ไอศครีมครัชอย่าเต้นปีเตอร์อย่าเต้น
อย่าพี่ก๊อฟอย่า
นี่ไงวันนั้นที่เรามาปิด
นี่วันนั้นเราก็ถ่ายตรงนี้ด้วยข้างใน
วันนี้มีเปิด
ข้าวโพดกับผมมาดูดิใครจะหวานกว่ากัน
เอ้ย
นี่
ข้าวโพดภาษาจีนเรียกว่า
ไม่รู้อะจำไม่ได้
และนี่ก็คือทีมงานเราที่ดูเหมือนอยากจะเข้าไปในร้านนี้อยากจะเข้าไปข้างในเขาเปิดเพลงโดนใจเฮ้ยเขา buy สาม get one free ด้วยนะ เออ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเอาเลยครับเออ
นี่มันเป็นเด็กเลือก
เออ
ปีเตอร์เหมือนแห่
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้
กับปี Situationship ครับ
อี พี สิบสอง นะครับ
yeah
พาไปดู พาไปมู พาไปกินนะครับ
โอ้มันมีเที่ยวด้วยอ่ะ
เออเยอะมากพาไปเรื่อยไปเปื่อย
จริงๆวันนี้ทำทุกอย่าง
ไปนู่นไปนี่เต็มหมด มาด้วยได้แหวนมาด้วยนี่นะครับ
แผนเราอ่ะมีแค่ไปมูไปกินไปอะไรนะครับ ไปดู
ดูพิพิธภัณฑ์
แค่นี้เลยพอดีว่ามันมีงาน Awakening สุดท้ายพอดีนะครับ ก็เลย
ก็เลยมาเดินเล่น
พามาเที่ยวด้วยมีไปวาดรูปด้วยใช่เดี๋ยวไปเดินต่อ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินกันต่อแล้ว
มีอีกหลาย spot เลยสวยๆที่ยังไม่ได้ไปนะครับ
ครับ
ขออนุญาตไปเดินกันต่อก่อนนะครับ
ครับผมใครที่อยากจะให้เราทำอะไรก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
คอมเมนต์มาได้เลยครับ
แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่
อย่าลืม
อี พี สิบสาม นะครับ
นะ
ใช่ปะก็นี่ อี พี สิบสอง เจอกันใหม่ อี พี สิบสาม
บาย
บ๊ายบายครับ
แฮเ
นี
หนึ่งสอง่
ด ไงเหมือนปะเหมือนปะ
เฮ้ยมันผิดด้าน
<laughs> อ่ะโอเคอีกทีอีกที
นี่ครับเหมือนไหมครับ นี่
เหมือนยังกับแกะ
วาดวาดคนเขาไม่ได้วาดแกะ
เอาไม่ใช่
เออไม่ใช่เหมือนกับแกะครับผมเหมือนคนนะครับ
แหม
<laughs> ครับ
น่ารัก
ไปครับไปกันต่อ